กิจวัตรประจำวันของนายเกียรติก้องเทียมธรรม นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามจากคณะนิเทศศาสตร์วัย 22 ปี คือการจัดหนังสือในฐานะที่เป็นบรรณารักษ์ประจำร้าน เขาทำงานนี้มาได้1สัปดาห์แล้ว เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเริ่มงานด้วยตำแหน่งนี้ แต่เขาก็เห็นคุณค่าของงานแรกในชีวิต
ปี2540ใครๆก็รู้ว่าแบบฟองสบู่แตกอะไรอย่างนี้ประเทศไทยแล้วก็
อ่า วิกฤตต้มยำกุ้ง
ใช่แบบจำได้เลยว่าแบบตอนเด็กๆแม่บอกว่าแม่แบบต้องขับมอเตอร์ไซค์พาเราไปส่งที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบวิกฤตมันวิกฤตทำให้คนเหมือนแบบตกงานกันเป็นแถบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็เรียนจบแล้วปีนี้ปีแรก
ใช่ครับตอนนี้เรียนจบ
ทางเลือกของนักศึกษาจบใหม่ยังมีไม่มากนัก ในยุคที่ทั้งประเทศต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับการระบาดของโควิด-19 ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่อาจจะเป็นแหล่งจ้างงานก็หายไปจากตลาดแรงงาน แต่อาชีพบรรณารักษ์ที่อาจจะเคยถูกมองข้ามมาก่อน น่าจะเป็นทางเลือกให้นักศึกษาจบใหม่ได้ เกียรติก้องจะคอยทำบันทึกหนังสือเข้าออกจากห้องสมุดในแต่ละวัน และคอยจัดระบบหนังสือในห้องสมุด สำหรับเขาคือโอกาสที่ไม่คาดฝันสำหรับคนที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดที่มาได้งานแรกในกรุงเทพ
อยากเข้ากรุงเทพด้วยมั้งมันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบเออเราทำงานอะไรไปก่อนก็ได้และอีกอย่างหนึ่งงานนี้มันก็ไม่ได้แย่แล้วมันก็มีจุดที่แบบว่ามันตรงท้ายเราด้วยเออตรงที่สิ่งที่เราต้องการด้วยเราก็เลยเลือกมัน
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นวิกฤตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดแรงงานไทยอย่างมาก มีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นกว่า 400,000 คน ภายในระยะเวลา 3 เดือนแรกของปี นักศึกษาจบใหม่กว่า 500,000 คน จึงกำลังเผชิญโจทย์ที่ยากกับการหางานแรกในชีวิต แต่สำหรับคนที่ไม่เลือกงาน ตำแหน่งงานที่ไม่คาดฝัน อาจจะกำลังรออยู่ก็ได้